ปริศนาสุสานอมตะ ตอนที่ 1 ปรอทมรณะ สวัสดีครับ ผมชื่อดร.วิชัยเทพธาดา นักโบราณคดีไทยที่เคยไปทำงานวิจัยที่ประเทศจีนเป็นเวลา 8 ปี ในวันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในปี 2018 ให้ฟัง เมื่อผมได้เข้าร่วมโครงการวิจัยที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในชีวิต การสำรวจสุสานจินซีฮ่องเต้ วันที่ 15 มีนาคม 2018 เวลา 6:30 น.เซียนหยาง มณฑลซานซี สาธารณรัฐประชาชนจีน เสียงเครื่องมือเจาะดังก้องไปทั่วทุ่งหญ้าเหลืองอาบแสงยามเช้า ผมยืนอยู่ข้างศาลาเล็กๆ ที่ตั้งขึ้นเป็นจุดควบคุมการขุดเจาะ มือถือแก้วกาแฟร้อนๆ สายตามองไปยังจุดที่ทีมจีนกำลังขุดเจาะหลุมสำรวจลึกลงไปใต้ดิน ดร.เทพธาดา มาดูนี่สิ เสียงของดร.หลี่เว่ยหมิง หัวหน้าโครงการวิจัยชาวจีน ที่เป็นเหมือนพี่ชายของผมในช่วงที่ทำงานที่นี่ เรียกผมให้เข้าไปดูในเต็นท์ควบคุม ผมเดินเข้าไปพบกับจอคอมพิวเตอร์ที่แสดงข้อมูลจากเครื่องมือตรวจสอบองค์ประกอบของดิน กราฟสีแดงกำลังกระเพื่อมขึ้นลงอย่างผิดปกติ วิชัย ดูตัวเลขนี่สิ หลี่เว่ยหมิงชี้ไปที่หน้าจอ ระดับปรอทในดิน 200 เท่าของระดับปกติ
ผมจ้องดูตัวเลขนั้นด้วยความตกใจ
ระดับปรอทที่สูงขนาดนี้ในธรรมชาติเป็นไปไม่ได้ เว้นแต่ละ
มันเป็นเหมือนในบันทึกของซือหมาเชียน ผมพึมพำ
แม่น้ำปรอทจริงๆ หลี่เว่ยหมิงมองผมด้วยสายตาจริงจัง แต่วิชัย ถ้าบันทึกนั้นเป็นจริง แปลว่าข้างใต้นี้มีปรอท100 ตัน 100 ตัน ตัวเลขที่ฟังดูเหลือเชื่อในยุคราชวงศ์ชิน การผลิตปรอทเป็นงานที่ยากมาก ถ้าจะให้ได้ 100 ตัน ด้วยเทคโนโลยีของราชวงศ์ซ่งที่เจริญกว่าต้องใช้เวลาถึง 91 ปี แล้วจิงซีฮ่องเต้ได้ปรอทจำนวนมากขนาดนี้มาจากไหน วันที่ 20 มีนาคม 2018 หลังจากที่เราได้ข้อมูลยืนยันเรื่องระดับปรอท ผู้บริหารโครงการจึงตัดสินใจส่งทีมสำรวจลงไปใต้ดิน ผมได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในทีมเนื่องจากความเชี่ยวชาญด้านการอนุรักษ์ และรักษาโบราณวัตถุที่อาจเสียหายจากสารเคมี ทีมของเราประกอบด้วย Express ดร.หลี่เว่ยหมิง หัวหน้าทีม ผม วิชัย เทพธาดา ผู้เชี่ยวชาญการอนุรักษ์ ดร.เสวียนจือ นักเคมี สางหวางไต่ฟง ผู้เชี่ยวชาญระบบปลอดภัย เราสวมชุดป้องกันสารเคมีสีขาวทั้งตัว หน้ากากกรองอากาศ และอุปกรณ์ตรวจวัดก๊าซพิษที่ทันสมัยที่สุด
ทุกคนจำไว้ หวังไต่ฟงพูดเสียงแข็งผ่านวิทยุสื่อสาร หากเครื่องมือวัดปรอทในอากาศเกิน 50 ไมโครกรัม ให้ขึ้นมาทันที ไม่ต้องคิดมาก เราก้าวลงไปในหลุมที่ขุดไว้ ลึกลงไปเรื่อยๆ 5 เมตร 10 เมตร 15 เมตร เมื่อถึงระดับ 18 เมตร เครื่องมือวัดก๊าซของผมเริ่มส่งเสียงเตือน พบโพรงใต้ดิน หลี่เว่ยหมิงตะโกน ข้างหน้าเรามีช่องโล่งที่กว้างมาก ผมส่องไฟฉายลงไปแล้วแทบอึ้ง เป็นห้องใต้ดินขนาดใหญ่ที่มีเพดานสูงถึง 6-7 เมตร แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือ พื้นห้องเต็มไปด้วยของเหลวสีเงินเป็นแวววาว ที่ไหลเป็นรูปแบบเหมือนแม่น้ำขนาดเล็ก ปรอท ดร.จางเสวียนจือกระซิบ มันคือปรอทจริงๆ เราลงไปในห้องโดยระมัดระวังอย่างมาก หลี่เว่ยหมิงใช้กล้องถ่ายรูปพิเศษที่มีเซ็นเซอร์วัดความเข้มข้นของสารเคมี บันทึกทุกอย่างที่เห็น ดูสิ ผมชี้ไปที่รูปแบบการไหลของปรอท มันไหลตามรูปแบบที่เหมือนแผนที่ จริงๆ แล้ว เมื่อเราส่องไฟฉายดูจากมุมสูง เราจะเห็นว่าการไหลของปรอทนั้นจำลองแม่น้ำและทะเลของอาณาจักรจีนโบราณ เหมือนกับที่ซือหม่าเชียนเขียนไว้ใน Records of the Grand Historian
แต่นี่เป็นเพียงห้องเดียว ดร.จางเสวียนจือค่อยๆเดินตามขอบของกระแสปรอท ถ้าตามบันทึก ห้องพระศพหลักควรจะอยู่ลึกกว่านี้มาก จริงๆ แล้ว ตามบันทึกโบราณ สุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ ลึกไปถึง 3 ชั้นน้ำพุ หรือประมาณ 30-40 เมตรใต้ดิน เท่ากับความสูงของตึก 10 ชั้น ทันใดนั้น เครื่องมือวัดก๊าซของหวางไต่ฟงส่งเสียงเตือนดังเป็นเสียงยาว ระดับไอปรอทในอากาศ 150 ไมโครกรัม ทุกคนขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวนี้ เราวิ่งหนีขึ้นมาอย่างเร่งร้อน แต่ก่อนที่ผมจะออกจากห้อง ผมได้ยินเสียงแปลกๆจากด้านลึกของห้อง เสียงเหมือนน้ำหยดหยดลงบนพื้นโลหะ แต่ในห้องนี้ไม่มีน้ำ มีแต่ปรอท วันที่ 25 มีนาคม 2018 หลังจากเหตุการณ์ใต้ดิน เราต้องรอให้ระดับไอพิษลดลงก่อนที่จะกลับลงไปสำรวจอีกครั้ง แต่ในระหว่างนั้น ผมได้ทำการวิจัยเอกสารโบราณเพิ่มเติม สิ่งที่ผมค้นพบทำให้ผมขนหัวลุก ในห้องสมุดมหาวิทยาลัยเซียนหยาง ผมเจอเอกสารโบราณฉบับหนึ่ง ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก มันคือ บันทึกลับของช่างเหล็กวัง เขียนในสมัยราชวงศ์ฮั่นตอนต้น
เอกสารนี้เล่าถึงช่างเหล็กชื่อวังเสี่ยวอู ซึ่งอ้างว่า ตนเองเป็นหนึ่งในช่างที่รอดชีวิตจากการสร้างสุสานจินซีฮ่องเต้ได้ ตามบันทึกของซือหมาเชียน ช่างฝีมือทุกคนที่รู้ความลับการสร้างสุสานถูกฝังทั้งเป็น แต่ในบันทึกลับของช่างเหล็กวังกลับเล่าว่า ข้าได้หลบซ่อนในห้องเก็บเครื่องมือ เมื่อทหารเข้ามาจับช่างทั้งหมดเพื่อนำไปฝัง ข้าจึงรอดพ้นจากความตายได้ แต่สิ่งที่ข้าเห็นในสุสานนั้น ช่างน่าสะพรึงกลัวนัก ปรอทที่ใช้ในสุสานไม่ใช่ปรอทธรรมดา มันถูกผสมกับสารลึกลับจากเมืองใต้ดินที่ลึกที่สุดในเขตเซาซี เมื่อปรอทนั้นถูกต้มกับหินแห่งการเปลี่ยนแปลง มันจะกลายเป็นของเหลวที่สามารถรักษาทุกสิ่ง ให้คงอยู่ในสภาพเดิมตลอดกาล แต่ฮ่องเต้ไม่ทราบว่า สารผสมนั้นมีพิษมากกว่าปรอทธรรมดา100 เท่า และมีคุณสมบัติแปลกประหลาด มันสามารถจดจำได้ จดจำ ผมอ่านแล้วอ่านอีก ข้อความนี้หมายความว่าอย่างไร วันที่ 1 เมษายน 2018 หลังจากที่ระดับไอพิษลดลงแล้ว เราตัดสินใจลงไปสำรวจอีกครั้ง แต่คราวนี้ เราเตรียมอุปกรณ์ป้องกันที่แข็งแรงกว่าเดิม และเอาบันทึกลับของช่างเหล็กวังลงไปด้วย
เมื่อลงไปถึงห้องปรอท ผมสังเกตเห็นสิ่งที่แปลก
รูปแบบการไหลของปรอทเปลี่ยนไป หลีเว่ยหมิง ดูนี่สิ ผมชี้ไปที่กระแสปรอท เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันไหลไปทางทิศตะวันออก แต่ตอนนี้มันไหลไปทางทิศเหนือ หลีเว่ยหมิงถ่ายรูปเปรียบเทียบ แปลกจริง ปรอทไม่ควรเปลี่ยนทิศทางการไหลเองได้นะ เว้นแต่มีสิ่งที่ควบคุมอยู่ ผมพูดทำนองเดียวกัน ดร.จางเสวียนจือ เดินไปทางมุมห้องที่เราไม่เคยไปมาก่อน เขาส่องไฟฉายไปตามผนัง พวกนายมาดูนี่ เราไปดูที่เขายืนอยู่ ปรากฏว่าบนผนังหิน มีลายมือที่เขียนด้วยสีแดง
ข้าชื่อวังเสี่ยวอู ข้าเป็นช่างเหล็กที่รอดชีวิตจากสุสาน หากใครอ่านข้อความนี้ได้ ขอให้รีบหนีไปจากที่นี่ ปรอทในนี้มีชีวิต มันรู้ว่าข้าอยู่ที่ไหน ข้อความนั้นไม่จบ เหมือนกับคนเขียนถูกขัดจังหวะ มันเขียนเมื่อไหร่ หวังไต่ฟงถาม ผมสัมผัสดูที่ลายมือ ดูจากการกัดกร่อนของผนัง น่าจะเก่าแก่มาก อาจจะ 2,000 ปีกว่าแล้ว แต่ที่แปลกกว่านั้น ข้อความบางส่วนดูเหมือนใหม่กว่า เหมือนกับมีคนมาเขียนเพิ่มเติม ทันใดนั้น เราได้ยินเสียงเดิมที่ผมเคยได้ยิน ฮอด ฮอด ฮอด
เสียงของเหลวหยดลงบนโลหะ แต่คราวนี้เสียงดังขึ้น และดูเหมือนจะมาจากหลายทิศทาง
พวกนายฟังสิ ดร.จางเสวียนจือหยุดเคลื่อนไหว เสียงนี้มีจังหวะ จริงๆแล้วเสียงนั้นไม่ใช่เสียงหยดแบบสุ่มสี่สุ่มห้า มันมีจังหวะเหมือนกับการเคาะรหัสมอร์ส หลี่เว่ยหมิงเอาโฟนมาบันทึกเสียง และเมื่อเราเอากลับไปวิเคราะห์บนดิน พบว่า ฮอต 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 มันคือรหัสมอร์สจริงๆ R-U-N หนี ใครหรืออะไรกำลังเตือนเราให้หนี วันที่ 5 เมษายน 2018 ผมตัดสินใจขุดคุ้ยหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวังเสี่ยวอู่ และพบเอกสารที่น่าตกใจในห้องเก็บเอกสารโบราณของพิพิธภัณฑ์ บันทึกการตายของช่างเหล็กวังโดยลูกชายของเขา พ่อของข้าหลังจากที่หนีออกมาจากสุสานได้เป็นโรคประหลาดที่ไม่เคยมีมาก่อน เขาพูดว่าปรอทตามข้ามา และจะเอามือแตะน้ำธรรมดา น้ำนั้นจะกลายเป็นสีเงินเป็นแวววาวเหมือนปรอท พ่อจะพูดซ้ำๆว่า มันรู้ว่าข้าอยู่ที่ไหน มันกำลังตามหาข้า วันหนึ่ง มันจะกลับมาพาข้าไป จนกระทั่งในคืนหนึ่ง พ่อได้หายสาบสูญ ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย แต่ก่อนที่จะหายไป พ่อได้บอกข้าไว้ว่า ในสุสานมีสิ่งที่ไม่ใช่ปรอทธรรมดา มันคือวิญญาณของทาสที่จินซีฮ่องเต้ได้ทำสัญญากับมัน เพื่อแลกกับความเป็นอมตะ และสิ่งนั้น ยังคงรอฮ่องเต้อยู่ใต้ดินนั่น ผมอ่านจบแล้วรู้สึกขนหัวลุก ถ้าเรื่องนี้เป็นจริง แปลว่าสิ่งที่อยู่ใต้ดินนั่นไม่ใช่เพียงแค่ปรอทธรรมดา มันคือสิ่งที่มีชีวิต วันที่ 10 เมษายน 2018 ผมตัดสินใจลงไปคนเดียวในตอนกลางคืน โดยไม่บอกใคร ผมต้องการพิสูจน์ความจริง เมื่อลงไปถึงห้องปรอท ผมพบว่าปรอททั้งหมดกำลัง รวมตัวเข้าหากัน เป็นรูปวงกลมใหญ่ตรงกลางห้อง และในวงกลมนั้น ผมเห็น เงาของคนคนหนึ่ง เงาที่สูงใหญ่ สวมเครื่องแบบจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ ใครเป็นผู้บุกรุกสุสานของข้า เสียงดังก้องมาจากกลุ่มปรอท ผมกลืนน้ำลายลำบาก ข้าพเจ้าคือนักโบราณคดี ข้าพเจ้ามาเพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ เงาหัวเราะเสียงเศร้า ท่านมาเพื่อขโมยความลับของข้า เช่นเดียวกับช่างเหล็กวัง เสี่ยวอู เขาเป็นอย่างไร เขารอดชีวิต แต่เขาได้นำเอาบางสิ่งของข้าไปด้วย เงาชี้มาที่ผม และตอนนี้ ท่านจะเป็นคนที่ได้ทราบความลับ กลุ่มปรอทเริ่มเคลื่อนตัวเข้าหาผม ผมรีบวิ่งหนี แต่ปรอทไหลตามมาเร็วกว่าที่คิด ไม่มีใครจะออกไปจากที่นี่ได้ ความลับของสุสานต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป ผมวิ่งขึ้นมาได้ทันเวลา แต่เมื่อผมมองมือของตัวเอง มีหยดปรอทขนาดเล็กติดอยู่ที่ปลายนิ้ว หยดปรอทที่แวววาว และดูเหมือนจะเคลื่อนไหวเอง นั่นคือเหตุผลที่ผมต้องเขียนเรื่องราวนี้เป็นนิยาย แทนที่จะเป็นรายงานวิจัย เพราะถ้าใครรู้ความจริง พวกเขาจะมาหาผม และปรอทนั้น มันยังติดตัวผมอยู่ บางครั้งในตอนกลางคืน ผมจะได้ยินเสียง ฮอต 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 เสียงปรอทหยดลงบนพื้น มาจากตัวผมเอง วังเสี่ยวอู เขาจึงหายสาบสูญ เพราะปรอทพาเขากลับไป สู่สุสานอมตะ ความลับที่ยังไม่เล่า แต่นั่นยังไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว หลังจากเหตุการณ์นั้น 6 เดือน โครงการวิจัยสุสานจินซีฮ่องเต้ ถูกยกเลิกอย่างกระทันหัน เหตุผลที่รัฐบาลจีนให้คือ เพื่อความปลอดภัยของนักวิจัย แต่ผมรู้ความจริง ในคืนหนึ่ง หลังจากที่ผมกลับมาไทยแล้ว ผมได้รับโทรศัพท์จากหลี่เว่ยหมิง เสียงของเขาสั่นเครือ
วิชัย ทีมขุดเจาะเจอห้องใหม่ ลึกกว่าเดิม 20 เมตร แล้วเจออะไร เราเจอหุ่นทหารดินเผา 12 ตัว แต่หุ่นเหล่านั้น พวกมันนั่งรอบโต๊ะหิน นั่งรอบโต๊ะ ใช่ เหมือนกำลังประชุมกัน และบนโต๊ะมีแผนที่ที่ทำจากปรอทแข็ง เป็นแผนที่ของจีนในปัจจุบัน ผมเงียบไปนานๆ แผนที่ปัจจุบัน แต่สุสานสร้างเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนะ นั่นแหละที่น่ากลัว วิชัย แผนที่นั้นมีเมืองที่ถูกสร้างในศตวรรษที่ 21 มีทางรถไฟความเร็วสูง มีพอร์ตชางไฮ แล้วมีจุดสีแดงๆเต็มไปหมด จุดสีแดง เราแปลได้แล้ว มันคือตำแหน่งลูกหลานของช่างฝีมือที่หนีไป เสียงในสายเบาลง วิชัย ชื่อของนายก็อยู่ในนั้น สายโทรศัพท์ขาด และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่ผมได้ยินเสียงจากหลี่เว่ยหมิง ตอนนี้ผมต้องย้ายที่อยู่บ่อยๆ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์บ่อยๆ เพราะบางครั้งในตอนกลางคืน จะมีเสียงโทรศัพท์ดัง และเมื่อผมรับสาย จะได้ยินแต่เสียง ฮอด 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 เสียงปรอทหยดอยู่อีกด้านหนึ่งของสาย และเสียงกระซิบเบาๆ ภาษาจีนโบราณ เราจะไปหาเจ้า เราจะพาเจ้ากลับบ้าน
นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผม ดร.วิชัย เทพธาดา หากใครที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ได้รับข้อความแปลกๆ หรือโทรศัพท์ที่มีเสียงของเหลวหยด อย่าตอบรับ เพราะคุณอาจจะเป็นคนต่อไป ที่ปรอทจะมาตามหา จบตอนที่ 1 ปรอทมรณะ ติดตามตอนต่อไป 8,000 ใบหน้าผู้ไม่ซ้ำกัน เมื่อเทคโนโลยี AI เปิดเผยความลับของหุ่นทหารดินเผาที่น่าสะพรึงกลัว